ตักแบบบ่หยุด ตักแบบบ่พักครับ สำหรับซานี่ SY215C Super ACE ครับ ไอ้หนุ่มจากเมืองจีน สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้าน YouTube แล้วก็ทางเพจครับ กระผมใจหนุ่มต้นคนเว้าคนจาครับพี่น้อง ขออนุญาตทักทายรายงานตัวครับพี่น้องครับ มาเบิ่งอีกหนึ่งทีมงานครับ มาดูอีกหนึ่งทีมงานสำหรับซานี่ครับ มีทั้ง 10 ล้อทั้ง 6 ล้อเข้าตลอดไม่ขาดสายนะครับ ตักมื้อหนึ่ง โอ้ คงสิได้หลายเที่ยวครับพี่น้อง น่าจะได้เยอะอยู่สำหรับทีมงานนี้ ก็ดูจากการตัก อุ้มเต็มๆ บุ้งกี๋นะครับ อุ้มเต็มๆ บุ้งกี๋ เอาละพุ่น ทำการลงเยี่ยวครับ อย่าเยี่ยวใส่ล้อเจ้าของเด้อไอ้เด้อ <laughs> มันหาหม่องเยี่ยวยากครับ ขึ้นไปหม่องไหนก็บ่มีหม่องที่เยี่ยว รถก็หลายครับ ก็ต้องจำเป็นก็ต้องหันเข้าหารถเจ้าของหั่นล่ะดีละ ตักเต็มๆ อุ้มเลยครับ ทีมนี้ใส่ น่าจะใส่หลายอยู่ สอง สาม เอาสามแล้วมั้ง สามตักนะครับ น่าจะใส่เยอะกว่าทีมผมอยู่มั้งนี่ มันวิ่งง่ายนะครับ มันวิ่งง่ายกว่า แหม ขึ้นรถไปแล้วเรียบร้อย น่าจะเป็นทีมงานเดียวกันหมด เห็นสติกเกอร์เหมือนกันหมดเลย ไม่รู้ว่าทีมนี้มาจากที่ไหนนะครับ ว่า เต็มหรือยัง ยังไม่เต็มครับ แสดงว่าใส่เยอะอยู่ มันต้องใส่ คันทางดีๆ แบบนี้ ใส่จักแปดเก้าตักอะ จะโอเคเลยนะครับ เก้าตัก ถ้าแบกได้ 10 ตักเนี่ย โอ้ ยิ่งงานออกนะครับ <laughs> เอาอันเจ็ดตัก เจ็ดตักก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ทีมงานจันเจริญ บ่ฮู้ว่าเดินทางมาจากไสครับ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับทีมงานนี้นะครับ สำหรับหกล้อไม่รู้ว่าใส่เท่าไหร่ เดี๋ยวนับปุกกี้ไปพร้อมๆ กันครับ เนี่ย ข้างล่างจะเป็นพื้นทรายแบบนี้ครับ พื้นทรายสวยเลยแหละ ทรายแบบนี้บ่จมครับ บ่จม สอง สองตักผ่านไป โอ้ งามครับ ทรายงาม <laughs> สาม ใส่อีก ใส่อีก ไอ้จัก อีกสองตัก <laughs> ไปหย่องรถใส่ไปดิก็เนี่ย หักก็สิยากอีกแล้วเนาะ สี่ สี่ตักกับพอสมมาพาควรครับ ไปออกไปออกไป พอได้ครับ สี่ตักก็โอเคอยู่ กำลังเล็งครับ เล็งว่าจะเอาหม่องไหนดี <laughs> กำลังเล็งครับ กำลังเล็ง หลั่งกันมา ไหลกันมาครับ 10 ล้อ หกล้อ ทีมงานนี้ใช้รถน่าจะหลายคันอยู่เหมือนกัน อาจจะจักสี่ห้าคันน่าจะได้นะครับพี่น้อง สี่ห้าคันนี้น่าจะโอเค หกล้อกับหกล้อยางเก้า ผมมันหกล้อยางแปดนะครับ แนมเบิ่งกับเหมือนใหญ่เหมือนกันกับ 10 ล้อเลยเนี่ย มากก็ได้ เอา สู้กันไป เฮ็ดกันไปครับ สำหรับทีมงานจันเจริญ ป๋าคนขับก็ อ๋อ ไปเรื่อยๆ นะครับ ชิวๆ รุมมาเลยบอก จัดมาให้จัดมา จัดมาหนักๆ นะ แต่ว่าคันนี้ก็ปุกกี้ก็น่าจะมีเสียงนิดหน่อย แค่นิดหน่อยนะครับ ยังไม่เยอะ <laughs> แค่นิดหน่อยนิดเดียวครับ รถน่าจะอยากกินปุง ก็อยากกินจาระบีป่ะ อาด อาด <laughs> เอา บ่ได้ว่า บ่ได้ว่าเด้อ ป๋าเราอาจจะเพิ่นอัดอยู่ดอกนะครับ เพราะว่ามันใส่กับน้ำนะครับ มันอยู่กับน้ำมันก็เลย อยากมีเสียงดังนิดหน่อย สำหรับรุ่นนี้ก็หายห่วงนะครับ แต่ว่าน้ำหนักก็เยอะหน่อย สำหรับซานี่รุ่นนี้นะครับ น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ 22 ตันนะครับ 22 ตันสำหรับซูเปอร์ ACE ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันได้ฐานกว้างในการยืนนะครับ ยืนเนี่ยมันได้กว้าง เฮ็ดงานก็มั่นใจ เรื่องแฮงบ่ต้องห่วง เรื่องกด เรื่องแข็ง เรื่องกดแข็งบ่ต้องห่วงนะครับ ใช้งานดีนะครับรุ่นนี้ เป็นเครื่องสี่สูบนะครับ เจอทรายแบบนี้ยิ่ง โอ้ สบายเลย เป็นรถจีนที่ตีตลาดแล้วก็ โอ้ นะครับ ยอดขายถล่มทลายขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของรถขุดในประเทศไทยเมื่อปี 2 ปีที่แล้วนะครับ ขึ้นขายอันดับหนึ่งครับ เนื่องจากว่าการขายราคาถูกนะครับ เขาซื้อง่ายในช่วงก่อนนะครับ ช่วงตีตลาดนะ ช่วงตีตลาดนี่ขายเป็นเทน้ำเทท่า หนึ่งวันหนึ่งออก โอ้ ไม่รู้กี่คันนะครับ ออกหลายคันสำหรับซานี่นะครับ จนได้ขึ้นเป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งนะครับ สำหรับรถขุดนะ ตลาดรถขุดที่ขายดีอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับ ครองแชมป์อยู่มาจักปี 2 ปีนะครับ บ่ฮู้ว่าปีนี้ก็เขาเฮ็ดผลสรุปออกมาหรือยังนะครับ ว่าสิได้อยู่อันดับหนึ่งคือเก่าบ่นะครับ แล้วหลังจากที่หลายๆ ค่ายลดราคาลงมาใส่กัน บ่ว่าสิเป็นโคมัตสุนะครับ เฮ็ดโต CE โคมัตสุ PC 200 CE ออกมา เพื่อลดราคามาแข่งกับซานี่ตัวนี้นะครับ ในราคาถูก แล้วก็โกเบโกเฮ็ด SK 200 ออกมาในรุ่น SM ที่ราคาถูกลงนะครับ แล้วก็แคทก็ทำออกมานะครับ ในราคาถูกลงเพื่อขายนะครับ เพื่อสู้กันหลายๆ ค่ายนะครับ บ่ว่าสิเป็น XCMG แน่นะครับ ราคาย่อมเยา ในค่ายใหม่ๆ ซูมไลออนนะครับ เขียวๆ เท่า สีเขียวเทา เขียวดำนะครับ บางคนก็บ่เคยเห็นนะครับ อยู่นี่ก็บ่มีจักคันครับ คันมีเดี๋ยวผมสิได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สำหรับซูมไลออน เซลล์เพิ่นก็โทรหาผมดูๆ นะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ บ่ทันได้ไปซื้อนำเพิ่นจักคันดอก ขนาดคันที่มีอยู่นี่ ซานี่ผมก็ยังสิใช้งวดบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> จังหลายยากหลายครับพี่น้องครับ เอ้ย จังว่าวิลิงแก้แหครับ <laughs> แฮงแต่แก้แฮงแต่หยุ่งครับ เอ้า ยากยาก สู้กันไป ผู้ที่สิเข้ามาสู่วงการรถแมคโครก็ เอ้า เบิ่งไว้เด้อนะครับ เบิ่งเถ้าแก่ผู้เก่าเป็นตัวอย่างนะครับ ลางคนก็หัวหยองอยู่นะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งในช่องอุบลดัมซิ่งครับ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์คลิปครับ สำหรับกับผมจ่าเอกหนุ่มภูธรนะครับ ตัวแทนของ หจก. เกียรติเจริญทรัพย์การโยธานะครับ มีบริการให้พี่ให้น้องหลายๆ อย่างนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องรถขุดนะครับ รถแมคโคร เฮาก็มีอยู่หลายคันนะครับ รถแมคโครรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ติดตาม สอบถามนะครับ อยากใช้บริการแบบใด รับขุดโคกหนองนาก็รับเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขุดสระถมที่ให้เอิ้นทีมงานจ่าเอกหนุ่มภูธรนะครับ หจก. เกียรติเจริญทรัพย์การโยธา พร้อมบริการพี่บริการน้องนะครับ บ่ว่าสิเป็นจักหน่อยนี่ฤดูการเกี่ยวข้าวครับ อยากได้รถเกี่ยวข้าวแท็กเหล็กนะครับ รถอุ้ม 2 ตัน 5 เอิ้นจ่าเอกหนุ่มภูธรครับ ไปได้เบิดซุหม่องคือกันนะครับ ว่าแต่หม่องใดดีไปเบิดนั่นแหละ ว่าแต่เงินดีนะครับ <laughs> แต่อยากได้รถเทรลเลอร์ครับ อยากได้รถเทรลเลอร์ ไปย้ายรถแมคโครให้แน่ จ่าเอกว่าซั่นว่า รถตักให้แน่ รถไถให้แน่นะครับ เรามี 12 ล้อนะครับ เฮามี 12 ล้อ มี 10 ล้อนะครับ ในการย้ายรถพวกนี้นะครับ มี S700 คันหนึ่งนะครับ พอได้ย้ายนะครับ 12 ล้อ ในราคาเป็นกันเองนะครับ ในการย้ายรถ หรือว่าพี่น้องอยากใช้รถไถนะครับ ถามจ่าเอกหนุ่มภูธรไถนาให้แน่ ว่าซั่น เดี๋ยวทีมงานไปไถให้ เออ ป้าเอ้ย ไปตีเอาไม้จิ้มแข้วเจ้าของ <laughs> เอาโชคดีมีชัยครับ ฝากกดติดตามนำแน่ในช่องอุบล ดั้มซิ่งครับ บ่ว่าสิเป็นทาง YouTube แล้วก็ทางเพจครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ โชคดีมีชัย มีเงินใช้หลายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ